สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้จะพามาผสมน้ำกรดนะครับเนาะ กรีดยางเพิ่งเสร็จครับผม ก็น้ำกรดก็เหมือนเดิมแล้วครับผม แต่ตอนนี้เราเติมน้ำลงไปแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ใส่แต่น้ำกรดครับผม แต่น้ำกรดก็พอครับผม นี่ครับผม วิธีการแกะก็ง่ายๆครับผม ระวังด้วยนะครับผมนะ หน้านี้ก็จะไม่เปลืองน้ำกรดเท่าไหร่ครับผม เพราะว่ายางก็ไม่ค่อยออกครับผม ใบยางก็ร่วงหมดแล้วครับผม ก็ไม่ค่อยเปลืองน้ำกรดเท่าไหร่ครับผม บางครั้งก็ขายได้ 3-4 งวดครับผม ค่อยได้ผสมครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ายางไม่ออกแล้วนะครับผม จากหนาวก็มาร้อนครับผมคราวนี้ ก็ยิ่งจะไม่มีแล้วครับผมน้ำยาง ก็จะได้ปิดหน้ายางไว้ครับผม นี่ครับผม ค่อยๆเทนะครับผมนะ แล้วก็หาไม้มาไว้คนครับผม ขั้นตอนนี้ก็ระวังร้อนด้วยครับผมเนี่ย ค่อยๆทำครับผม ค่อยๆคนครับผม เอาครับผม นี่คือเสร็จแล้วครับผมนี่ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ครับผม รอให้น้ำกรดเย็นครับผม เราไม่ต้องไปใกล้นะครับนะ อันตรายครับผม เอาครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ